เฮ้ยมันคือแบบ skincare น้องใหม่จาก Number 7 เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมกับทุกคนมา 1 2 3 ชาดา ก็คือน้องคนนี้เลยทุกคนตัว Number 7 Future Renew เขาจะเป็น skincare ที่ถูกออกแบบมาให้เน้นในเรื่องของ anti aging โดยเฉพาะย้อนเวลาผิวสู่ความอ่อนเยาว์ภายใน 4 สัปดาห์หลังใช้เลย ราคาย่อมเยาหาซื้อง่ายส่วนผสมแน่นมากๆ เดี๋ยววันนี้จะมาจัด routine anti aging skincare สำหรับสาววัย 35 บวกให้ทุกคนได้ดูกัน ใครที่ไม่อยากแก่นะต้องดูคลิปนี้เลย สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB Bahboh นะทุกคนวันนี้เราจะมาทำตามคำเรียกร้องของหลายๆคนที่แบบเฮ้ยเป็นสาววัย 35 บวกหลายๆคน เพราะว่าเขา inbox มาเยอะมากว่า
ไว้ช่วยหา routine skincare หรือว่าจัด routine ให้เหมาะสำหรับสาววัย 35 บวกหน่อยว่าจะมี item ไหนที่ช่วยในเรื่อง anti aging ได้บ้าง
และที่สำคัญเนี่ยนอกจากส่วนผสมอย่างดีแล้วเนี่ยต้องหาราคาที่แบบจับต้องได้ง่ายด้วยวันนี้เราก็จะมาแนะนำ product ที่แบบเป็น routine เลย ซึ่ง routine เนี้ยสามารถย้อนเวลาผิวสู่ความอ่อนเยาว์สำหรับสาววัย 35 บวกเนี่ยได้ง่ายมาก ดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่า routine นี้คืออะไรต้องรอติดตามคลิปนี้เลย แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปป้ายยากันว่า skincare ตัวนั้นคืออะไรเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าเฮ้ยผิวสำหรับสาววัย 35 บวกเนี่ยมันต้องการอะไรบ้างเขามีปัญหาอะไรบ้างปัญหาแน่ๆเลยนะที่หลายๆคนจะเจอเมื่อ 35 บวกขึ้นไปเนี่ยก็คือผิวหย่อนคล้อย เพราะแบบที่บอกไปว่าคอลลาเจนเอยอีลาสตินเอยแล้วก็ไฮยาในผิวเราเอยเนี่ยมันจะเริ่มลดลงตั้งแต่เราอายุ 25 ทุกคนคิดดูว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเราอายุ 25 ปุ๊บเนี่ยเราเตรียมตัวแก่ได้เลย และเปอร์เซ็นต์ของคอลลาเจนอีลาสตินไฮยาที่ลดลงเนี่ยเขาบอกว่ามีการศึกษาเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงประมาณปีละ 1% ในแบบอายุมากขึ้น 1 ปีหลัง 25 นะมันก็จะค่อยลดลงประมาณ 1% ปีละ 1%นี่เนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักเลยนะทุกคนว่าทำไมเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยผิวเราถึงหย่อนคล้อย ผิวเราถึงไม่กระชับแล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยและนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อผิวเราอายุมากขึ้นอ่ะการแบบ recovery ตัวเองหรือว่าการแบบสู้ต่อสาร antioxidant ต่างๆเนี่ยมันจะลดลงทำให้มันสามารถเกิดการแบบอักเสบได้ง่ายขึ้น แล้วก็เกิดจุดด่างดำได้แบบง่ายขึ้นมากๆ ดังนั้นถ้าเราไม่ป้องกันให้ดีนะปัญหาต่างๆที่บอกมาเนี่ยจะตามมาได้เร็วมากซึ่งหลักการในการเลือก skincare ง่ายๆเลยนะทุกคนสำหรับใครที่แบบ 35 บวกเนี่ยเรามี 2 หลักการด้วยกัน อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องหา skincare ที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant ที่ดี เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นอ่ะเหมือนผิวเราเนี่ยจะมีความแบบแข็งแรงน้อยลง การ recovery หรือว่าการ healing ตัวเองเนี่ยจะลดลง ดังนั้นเมื่อมีอะไรมาทำลายเซลล์ผิวเราอ่ะมันจะทำให้เกิดการทำลายได้ง่ายขึ้น แล้วก็แบบพร้อมที่จะผิวพังตลอดเวลาทุกคนดังนั้นเราต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าส่วนผสมของ antioxidant เนี่ยมาเพื่อต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่มันทำลายผิวเรา มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ส่วนอย่างที่ 2 แบบที่บอกไปว่าเฮ้ยคอลลาเจนในผิวเราลดลงอีลาสตินในผิวเราลดลงไฮยาในผิวเราลดลงเนี่ยเราต้องหาส่วนผสมที่มันช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนไฮยาแล้วก็อีลาสตินให้กับผิว และขอแถมอีกอย่างหนึ่งได้ไหมทุกคน คือเราต้องทากันแดดให้สม่ำเสมอ ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยกันแดดยิ่งจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าปัจจัยหลักเลยนะที่ทำให้ผิวเราแก่ได้ง่ายมากเนี่ยก็คือรังสี UV นั่นเอง เพราะว่าอะไร 1 ปีเราเจอรังสี UV หลายชั่วโมงมาก คิดง่ายๆ 1 วันเราเจอรังสี UV ประมาณ 8 ชั่วโมง 1 ปีอะ8คูณ365 คือมันเจอเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยกันแดดยิ่งสำคัญ หลายๆ คนอยากรู้แล้วว่า item ใหม่ที่เราจะมาแนะนำเป็นแบบ routine anti-aging สาวสาววัย 35 บวกเนี่ยจะคืออะไร หลายๆ คนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันคือแบบ skincare น้องใหม่จาก Number 7 ก็คือตัว Number 7 Future Renew นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมกับทุกคนมา 1 2 3 ทาดา ก็คือน้องคนนี้เลยทุกคนตัว Number 7 Future Renew เขาจะเป็น skincare ที่ถูกออกแบบมาให้เน้นในเรื่องของ anti aging โดยเฉพาะ และเหมาะมากสำหรับสาววัย 35 บวก ไม่ใช่แค่สาวนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถใช้ได้ ใครที่มีปัญหาริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยหรือว่าผิวรู้สึกเริ่มแก่ตัวแล้วเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเขาสามารถฟื้นฟูทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาดูเด็กได้อีกครั้ง และตัวเนี้ยเขามีคำเคลมจากแบรนด์นะทุกคนว่าสามารถย้อนเวลาผิวสู่ความอ่อนเยาว์ภายใน 4 สัปดาห์หลังใช้เลย เดี๋ยวเราไปเจาะลึกส่วนผสมในน้องคนนี้กันว่า Active Ingredient ที่น่าสนใจเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ซึ่ง line product เนี่ยทุกคนเขาจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่ม น้องคนนี้จะเป็น eye cream แล้วก็จะมีตัว day cream night cream เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Active Ingredient จะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะทุกคนเป็นเทคโนโลยีที่เขาค่อนข้างจะชูโรงมากๆในไลน์นี้ก็คือตัว peptide collagen หรือว่าการรวมตัวของเปปไทด์ทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกัน ประกอบไปด้วยตัวคอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็ตัว elastin fiber peptide ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะช่วยในการฟื้นฟูผิวทั้งหมด 5 ด้านด้วยกันทำให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์หลังใช้ 4 สัปดาห์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้ง 5 ด้านเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะทุกคนเขาจะช่วยลดริ้วรอยเนี่ยให้ลดเลือนได้มากขึ้น ก็คือทำให้fine line เล็กๆเนี่ยดูเบาลง อย่างที่ 2 จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูกระชับมากขึ้น อย่างที่3เนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้น ก็คือผิวเด้ง ผิวนุ่มแบบน่าสัมผัส อย่างที่ 4ทำให้สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอมากขึ้น และอย่างที่5เนี่ยก็จะทำให้ผิวเราดูเรียบเนียน และส่วนผสมตัวต่อมานะทุกคนเขาจะมีตัว rice protein หรือว่าโปรตีนจากข้าวนั่นเอง ที่ตัวนี้จะช่วยแบบเสริมการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้ผิวเนี่ยนุ่มมากขึ้น ช่วยปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกทำให้ริ้วรอยที่ผิวเนี่ยมันเกิดยากมากขึ้น ตัวที่ 3 เขาจะมีตัว niacinamide นะทุกคนที่ตัวนี้สามารถช่วยแบบเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวปลอบประโลมผิวแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้ดีขึ้น และตัวที่4เนี่ยเขาจะมีตัว hyaluronic acid ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวไฮยาเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำเมื่อทาลงไปในผิวเราเนี่ยมันจะทำให้ผิวฟูแล้วก็ดูแบบดู glow ดูสุขภาพดีมากขึ้น ดังนั้นเมื่อมันรวมกับส่วนผสมตัวอื่นๆนะทุกคนโอ้โหผลลัพธ์ในการแบบผิวดูอ่อนวัยเนี่ยมีแน่นอน และส่วนผสมตัวสุดท้ายนะทุกคนก็คือจะมีตัววิตามินซีวิตามิน E แล้วก็ตัวสารสกัดจากผลมัลเบอร์รี่นั่นเอง ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เขาจะมีฤทธิ์ที่เก่งมากในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าสาร antioxidant แบบที่บอกไปหลักการ 2 ข้อง่ายๆ ที่เราต้องมีนะคือสาร antioxidant ต้องแน่น คือทั้งลายทั้ง 4 ตัวนี้คือเขาครบ อย่างที่2เนี่ยต้องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ เขาก็มีตัวเอกสิทธิ์ที่เรียกว่าตัวเปปไทด์โคโลจีที่แบบเด่นมากๆในการเสริมคอลลาเจนให้กับผิว ดังนั้นเนี่ยโอ้โหปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัว number 7 ตัว Future Renew เนี่ยมันเหมาะสำหรับ skincare anti aging สาววัย 35 แบบที่สุด เดี๋ยวเราไปเจาะลึกแต่ละตัวเลยดีกว่า ตัวที่เรารู้สึกชอบมากที่สุดนะก็คือตัว number 7 Future Renew Repair Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ใช้ง่ายมากทุกคนก็คือ texture ดีมาก ส่วนผสมคือครบจัดเต็มคือแบบถ้าเราหวังผลในระยะสั้นนะทาปุ๊บตัวนี้ก็คือจะทำให้ผิวฟูผิวเต่งเลย เพราะว่าแบบสารสกัดเขาแน่นจริงๆ แต่ว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องไป 4 สัปดาห์เนี่ยมันก็จะทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยดูเลือนลงผิวดูกระชับมากขึ้น ก็คือแบบสามารถหวังผลผิวเด็กจากตัวนี้ได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดู texture ตัวนี้ดีกว่าว่า texture ตัวนี้เขาจะเป็นยังไง คืออยากให้ดูมากคือ texture เขาเป็นเซรั่มที่แบบเกลี่ยง่ายมากๆทุกคนนี่ดูนะ สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นเลย แล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ routine อื่นๆได้ โดยที่ผิวไม่เป็นขุยก็คือแบบ happy แล้วก็ฟินมากๆสำหรับตัวนี้ นี่ใครกำลังมองหาเซรั่ม anti aging อยู่นะ เราว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์และที่สำคัญคือ ราคาย่อมเยาหาซื้อง่ายส่วนผสมแน่นมากๆ ส่วนถ้าใครอยากแบบเห็นผลแบบเต็มที่ใช้ให้ครบลายนะเขาก็จะมีตัวอื่นด้วย อย่างเช่นตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นตัว eye serum สามารถทาใต้ตาได้ ช่วยลดริ้วรอยเล็กๆใต้ตา แล้วก็ทำให้ผิวใต้ตาเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วก็ฟูขึ้นอ่ะแล้วเขาก็จะมีตัว day cream นะทุกคน ซึ่งตัว day cream เขาเนี่ยนอกจากจะเป็นสาร moisturizer ที่ครบแล้วเนี่ยเขายังมีสารกันแดด SPF 40 บวก การใช้ moisturizer ที่มี SPF 40 บวกเนี่ยมันดียังไง คือหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้กันแดดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้ moisturizer ที่มันมีกันแดดด้วยเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพการปกป้องผิวหรือว่า SPF กับ PA ที่แบบเฮ้ยมันได้จากกันแดดอยู่แล้วเนี่ยมันใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันมากขึ้นช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้มากขึ้น ดังนั้นแบบที่เราบอกไปต้นคลิปคือการใช้กันแดดสำคัญมาก ถ้าเรายิ่งใช้กันแดดให้มีประสิทธิภาพดีอะผิวเราก็จะยิ่ง aging ลดลงดังนั้นเนี่ยตัว day cream ตัวนี้เขาก็เลยใส่สาร SPF ลงมาก็สามารถทั้งบำรุงเป็น moisturizer กระตุ้นคอลลาเจนเป็นสาร antioxidant แล้วก็กันแดดได้ด้วย ส่วนตัว night cream เนี่ยเขาก็จะเป็น cream ที่แบบเฮ้ยเนื้อแน่นเติมความชุ่มชื้นให้เต็มที่เพราะตอนกลางคืนเนี่ยเราต้องแบบโอ้โหอัดความชุ่มชื้นให้เต็มที่พอตื่นมาเนี่ยผิวเราก็จะฟูริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะดูจางลงได้เลยอันนี้ก็จะเป็น routine ที่เขาจัดมาให้ค่อนข้างครบนะทุกคนก็คือ less is more เลยก็คือเซรั่ม eye cream แล้วก็ moisturizer แล้วก็ถ้าใครแบบอยากแบบเพิ่มเติมนะก็คือต้องไปเอากันแดดมาใช้เสริมด้วย มันก็จะเป็น routine anti aging สำหรับคนที่แบบ 35 บวกแบบเป๊ะมากๆ ดังนั้น ใครกำลังหาอยู่นะ number 7 future renew ตัวนี้น่าสนใจมาก สรุปเลยนะทุกคนใครที่อยากได้ตัว number 7 เซตเนี้ยหรือว่า skincare anti aging ของ number 7 เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ Boots ทุกสาขาเลย แล้วก็สามารถหาซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยอะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาป้ายยา anti aging skincare สำหรับคนที่ 35 บวกแล้ว ใครที่ชอบหรือว่าแบบมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยเราก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนะทุกคนใครชอบการป้ายยาดีๆ การลงลึกส่วนผสม แล้วก็แบบความรู้ skincare เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง EB.bahboh ด้วยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย